ของดีอนาคตไกล ยอดประสบการณ์ เหรียญกะไหละทองปีพ.ศ. 2564 รุ่นรวมใจศิษย์จัดสร้างโดยวัดโฆสิตาราม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาว100เรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย แล้วก็ศิษยานุศิษย์นะครับหลวงพ่อกวยชุตินฺธโรด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญกะไหละทองที่เป็นกระแสกันอย่างแบบ สุดๆจริงๆนะเหรียญรุ่นนี้มีราคาขึ้นและมีราคาลงไปหนึ่งรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างตรงโดยวัดโฆสิตารามเป็นพิธีใหญ่ประจำปีของวัดโฆสิตารามจัดสร้างชื่อรุ่นว่ารุ่นรวมใจศิษย์สร้างในปีพ.ศ. 2564 โดยมีเหรียญเนื้อกะไหล่ทองหลังหนุมานที่เป็นตัวเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยเพราะเหรียญรุ่นนี้นะครับจะทำใส่กล่องกำมะหยี่มาอย่างสวยงามนะในด้านหน้าจะเขียนรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนเลยรุ่นรวมใจศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินฺธโรวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท 2564นะเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะด้านในนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญที่ถอดพิมพ์มาจากปีพ.ศ. 2521 เป็นเหรียญนิยมของหลวงพ่อกวยด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะถอดแบบพิมพ์มาจากปีพ.ศ. 2521 เลยนะเหรียญพิมพ์นี้นะแล้วก็จะมีต่อโค้ด1ตัวนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยมตั้งแต่ที่วัดสร้างออกมาเลยหมดตั้งแต่วันแรกๆที่วัดเปิดจำหน่ายนะพูดง่ายๆว่ารุ่นนี้ไม่พอจำหน่ายเลยจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ 5,000 เหรียญเท่านั้นและเหรียญรุ่นนี้ราคาเคยเดินไปสูงสุดอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทและในเนื่องด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองนะก็ทำให้ราคาวัตถุมงคลของหลายๆเกจิณปัจจุบันนี้ drop ตัวลงมาหลายๆองค์ก็ยังไม่ได้ขยับขึ้นนะแต่องค์นี้ขยับขึ้นแล้วเนื่องด้วยศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยเพิ่มขึ้นทุกวันหลวงพ่อกวยชุตินฺธโรวัตถุมงคลย้อนยุคของท่านนะไม่ต้องมีใครมาดันนะผมบอกเลยนะไม่ต้องมีใครมาดันเพราะของท่านดังด้วยประสบการณ์จริงๆคนที่เขาบูชาแล้วเขาดีจริงเขาถึงกลับมาบูชาอีกนะคนที่เขา บูชาแล้วเขาสำเร็จเนี่ยเขาก็ไปบอกต่อเพื่อนๆเพื่อนๆโดยเฉพาะรุ่นนี้มีประสบการณ์แล้วนะที่ FC ชาว100เรื่องพุทธคุณนะส่งเข้ามาทั้งเรื่องแคล้วคลาดและเรื่องการเงินแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนะประสบการณ์ให้ฟังเดี๋ยวเป็นคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะทยอยมาทำให้ฟังนะรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเพราะตอนนี้ราคาขยับขึ้นมา เป็น 2,000 กว่าบาทถึง 3,000 ต้นแล้วนะที่เขาซื้อขายกันอยู่นะปัจจุบันนี้นะหลังจากที่ล่วงลงไปเหลืออยู่ประมาณ 1,000 ต้นๆ 1,200 1,300 ไม่เกิน 1,500 ณตอนนี้ขยับขึ้นมาจนถึงตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วนะอยู่ราวๆประมาณ 2,000 นะถึง 2,000 ถึง 3,000 เลยนะผมเห็นบางคนเขาเปิดถึง 3,000 ก็มีนะ 3,000 หน่อยๆก็มีนะบางท่านก็จะเปิดอยู่ประมาณ 2,000 กว่านะตอนนี้เราต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้เพราะว่าศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินฺธโรเพิ่มขึ้นทุกวันความต้องการมากขึ้นทุกวันและโดยเฉพาะรุ่นนิยมแบบนี้ ความต้องการมากเท่าไหร่มีการเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนมือมากเท่าไหร่ราคายิ่งขยับตัวแรงมากเท่านั้นคาดการณ์กันว่านะอีกไม่ช้าไม่นานเนี้ยเหรียญเนี้ยอาจจะถีบราคาไปถึง 5,000 บาทเลยก็ได้นะครับ มีความเป็นไปได้อย่างมากเลยเพราะตอนนี้ราคาขยับขึ้นทุกวันอย่างอัปเดตเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอ่ะซื้อกันอยู่ประมาณ 2,000 ขยับมาอีก 3-4 วันเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 2,500 2,600 แล้วนะเนื่องด้วยมันเป็นวัฏจักรแบบนี้นะคือการซื้อขายวัตถุมงคลยิ่งมีหมุนเวียนมากเท่าไหร่ราคายิ่งขยับมากเท่านั้นอย่างผมซื้อมา 2,000 ถ้าผมไปขายต่อผมก็ต้องปล่อยต่อที่ 2,300 ถึง 2,500 อ่ะผมปล่อยไป 2,500 เพื่อนผมได้ไปเพื่อนผมไปปล่อยต่อเขาก็ต้องปล่อยต่อที่ 2,700 2,800 ถูกไหมมาเมื่อเขาได้ไปปุ๊บเขาไปปล่อยเขาได้ไปแล้วเขาเอาไปปล่อยในราคา 2,700 2,800 แล้วเขาปล่อยได้เสร็จคนต่อไปถ้าเขาออกมาหมุนเวียนอีกราคาเหรียญนี้ก็จะถีบเป็น 3,000 4,000 5,000 ไปกันเรื่อยๆยิ่งหมุนเวียนมากประสบการณ์มากนะราคาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆมันเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับนะของวัตถุมงคลนะใน ทำไมราคาถึงวิ่งไวทำไมราคาถึงเดินไปเพราะ1มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันนะบ่อยครั้งและ2คือมีประสบการณ์มากที่เกิดขึ้นคนเลยต้องการมากมันจึงมีของมาหมุนเวียนนะกันอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาเพราะความต้องการของคนเยอะไงนะเขาก็เอาออกมาหมุนเวียนกันนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะครับนะไม่ควรมองข้ามรุ่นนี้นะใครอยากเก็บเหรียญที่แบบประสบการณ์ดีนะราคาถีบตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ไม่ควรพลาดองค์นี้เลยนะถือว่ายังไม่แข็งมากตอนนี้น่าสนใจน่าหยิบจับไว้เป็นเจ้าของสักหนึ่งองค์นะครับโอเคแล้วครั้งหน้าเราจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลรุ่นนี้แหละมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ